อะไรอ่ะ
หนอนเหรอ ไม่นะ
มันเป็นสัตว์เหรอ
มันคือสารเหรอ
อะไรวะ
ฮะ อะไรวะ
หนอน นั่นมันหนอนมะพร้าวชัดๆเลยนะนั่นน่ะ
มันอะไรวะวิ่งเร็วมาก
ไก่ ไก่
ไม่ใช่
ใช่นะ
ตัวอะไร
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
In the fast lanes, getting kinda lonely.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boss Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Speed Deep นะครับ ที่เฮ้ย <laughs> ลิ้นวาด โอเค วันนี้เรามาวาดรูปกันในเกม Speed Deep นะฮะ โอเค อะไรอะ บันจี้จัมป์
มันคือมันคือบันจี้จัม
พิมพ์ไม่ทันหรอก
เราวาดไม่ถูกกันนาย
ก็พิมพ์ทันนะคะ
พิมพ์ไม่ถูก มันไม่วาดเลยอ่ะ
ก็พิมพ์ทันนะ
เนี่ย รายการพี่บอสไม่แนะนำเด็กแก๊งไหน
ปัน มันแบบมันคิดนานมากเลยนะไอ้นี่
เฮ้ย
ผมนี่แหละคนวาดผมขอโทษผมวาดเองงามๆหนึ่งทีนะจ๊ะ
วาดไงวะ
บันจี้จัมป์แล้วก็จะมีหลักเสาอะไรอะ
โอ้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
<laughs> เอาเดี๋ยวนะ
ไดโนเสาร์
หนูไม่รู้
ทำไมพี่เตย
มันว่ายังไงอ่ะ
สัตว์ต่างๆ
เหมือนเก่งมากอ่ะ
ยีราฟ ยีราฟยีราฟ
ใช่เหมือนเก่งมากอะ
เย้ชนะมีต้นไม้นะ
คอ มีแค่คอเนี่ยนะ
ไดโนเสาร์ก็มานะ
เขาเขียน
ทำไม
ผิดมันผิด
คอไม่เท่ากันด้วย เกลียดอ่ะ
ไดโนเสาร์
ทำไมผมเขียนผิด
ดู skill วาดรูปของคนเทพก่อนนะครับ คอยดูนะฮะทุกคนต้องตกตะลึง
ไอ้ตานี้ ตาใครว่าพี่บอสวาดเหรอ
ตาคุณแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวยัง
ทำไม เออตาใครอ่ะ
ผลไม้
ตาไม่ใช่ตาผม
ผลไม้ ตาไอ้อีกคนนึงอ่ะ ใช่ไหม ต้นสนเหรอ
ทุเรียนนะ
<laughs> มันคืออะไรวะน่ะ
ทุเรียน
ดูเรียนเหรอ
พี่เขียนคำว่าทุเรียนภาษาไทยก็ได้
ทำไมเธอไม่พิมพ์อ่ะไฟ
ฉัน
แหม
<laughs> ดูทุเรียนมันดิ
นั่นคือทุเรียน
เห็นไหมผมแบบจินตนาการล้ำเลิศอะครับ
ระเบิดน้อยหน่าจะชัดเลย
ต่อไปพี่บอสวาดไว้
เฮ้ยก็คนเทพจะวาดแล้วอะครับ
เออ
โอ้ยไม่เอา
จะดูออกไหมเนี่ย
ไม่
มันจะวาดเป็นอะไรดีวะเนี่ย
ผมว่า พี่บอสวาดนี้มีโลกแตก ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
กีฬาชนิดหนึ่งอ่ะเห็นแล้วดูพี่บอสวาดไม่รู้เรื่องอ่ะมันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
สีน้ำตาลไปไหนวะ สีส้มไปแล้ว
อะไรวะ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอะ เราจะวาดยังไงดีนะ
อะไรวะ
skill คนเทพ
คือตอบทุกอย่างแล้วนะ
มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
มันคือหอหีบ มันเหมือนลูกศรเลยเนาะหอไงพิมพ์ทันไหม <laughs> ก็ skill คนเทพวาดอะครับ
มันคือกีฬาเหรอแค่หอก
นี่คือ
มันคืออุปกรณ์คืออาวุธโอ้คำใบ้ตายแล้วทำไมคำใบ้มันใบ้
นี่คือ คนที่วาดแต่ตัดไปดูไม่ออกเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ ก็ easy อะครับ <laughs>
อ่า
ผมนี่เชี่ยเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เราต้อง เดี๋ยวเราต้องปูพื้นก่อน พื้นเดี๋ยว
ปูพื้นต้อง
ขึ้นขึ้นลงลง
เอาเสื่อไหมเอาเสื่อไหม ขึ้นขึ้นลงลงอะไรวะหวยเหรอ
บันได
น้ำ
มันคืออะไร
บันได ลองหน่อย
เนี่ยพี่ก็น่าจะรู้แล้วมันคืออะไร
บันได ลิฟต์
เอ้าเราพิมพ์ลิปผิดเหรอ
ลิฟต์ลิฟต์เขียนไงวะ
ตัวเต่ากันลันพี่
ตัวเต่าเหรอ โอเค
โอ้โห
ทันพอดีเลย
ตลก ตลกจริง
<laughs>
โอ้ย เหมือนวาดง่ายมากอ่ะ
เหมือนวาดง่าย
อะไรวะ
เหมือนวาดง่ายมาก
สิ่ง
ทะเล
พี่เตยเป็นไรอะครับ
ทะเล เต่า
คน
เต่าแน่
ไม่ใช่
ๆก็เทพอะครับ ดูเต่าดูเต่า
อ๋อ
น่าเกลียด ไม่
เรื่องมันเต่าจริงๆใช่ไหม มันน่าสงสารนะเต่าตัวนี้น้อย
อืม
ว่าเต่านี่น่าสงสารที่สุดแล้วนะตอนนี้
เต่าตัวนี้เนี่ยคงจะ เกิดมาพิการนะครับ
ผมแปลกิวผมจะออกมาล่าเต่าสัตว์ประหลาดหายากใต้ท้องทะเลลึกกันนะครับ
คนมันวาดไม่เก่ง
ทำเสียงเหมือนคนพากย์สารคดีอ่ะพี่
พบได้ในทะเลทราย
<laughs>
โอเคเหมือนรู้ละ
พบได้ในทะเลทราย
มันรู้ละ
อ๋อกระบองเพชร
อ้าวเขาเขียนกระบองเพชร
ตอบถูกแล้วอะค่ะ
เพชรยังไงวะเพชรยังไงวะ อ๋อ
ฮะ นั่นนี้
มีคำว่าต้นด้วย
โอ้โห
เอา เดี๋ยว
มีคำว่าต้นด้วย
ต้นต้น
ปิ้ง
<laughs>
อ๋อไม่ถูกอ่ะไม่นะ
ต้นกระบอน <laughs> คนต้นกระบอน
อะไรวะ
น่าสงสารเขาอ่ะ
<laughs>
น่าสงสารเขานะครับ
ไม่
แหมพี่บอสพูดตกภาษาไทย
อืม น่าสงสารเนอะ
นะจ๊ะ สัตว์ต่างๆอีกแล้วเหรอพี่เตย
อะไรวะมันลบยังไงวะ
เปล่าเปล่าไม่ใช่
เอา เอาใหม่
อ๋อบอสว่า
มันคือหมึกยักษ์ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันคือหมึกยักษ์ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อเหมือนจะรู้ละ
ไม่ใช่ไส้เดือนเนาะ ไม่ใช่ไส้เดือนหรอ
ปลาไหลปลาไหล <laughs>
ยาก
โอ้
ไม่รู้จะว่า
ผมฉลาดนะแหมผมตอบแบบเห็นปุ๊บผมรู้เลยอะว่าแบบวาด
เออ น่าจะว่า
ไม่เล่นเกมอย่างนี้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะได้คะแนนน้อยจัง
ไหน
ก็แบบที่หนึ่งอะครับก็ที่หนึ่งอะ ก็ที่หนึ่งอะ
โอ้พี่บอสไหนอะวาดสวยแต่คะแนนน้อยอะโอ้ไม่ผ่านเรา
มันตอบไม่ทันเถอะเฮ้ย skill คนเทพทำไมทุกคนไม่ยอมรับ
อ่ะ อะไรปีหน้า
ใครยังไม่กดเลยอะ
นะ อะไรอ่ะ ไม่นะ
ทางใครใครว่า
เออพี่บอส ได้เปิดเพลงในเกมไหม
เปิดเปิดเปิด
ผลิตภัณฑ์
พี่ควรปิดนะลิขสิทธิ์แรงมาก
เหรอ
ใช่ โอ้โห พี่บอสผมว่าพี่
<laughs> เหมือนไหม เหมือนไหม
ไอ้ตอบถูกด้วยอะเกาะใส่เท้า
เมื่อกี้เขาตอบอะไรกันนะช้อนใช่ไหม
ใช
ช้อน
่
วิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมาก
ไม่ต้อง
ก็เสือแล้วแหละ
วิ่งเร็วมาก
เสือ
ไอ้ไรวะ
ชีต้า
เอามันเป็นสัตว์เหรอ
<laughs>
อะไรอ่ะ
หนอนเหรอ ไม่นะ
มันเป็นสัตว์เหรอ
ไม่ใช่สัตว์เหรอ
อะไรวะ
ฮะ อะไรวะ
หนอน นั่นมันหนอนมะพร้าวชัดๆเลยนะนั่นน่ะ
มันอะไรวะวิ่งเร็วมาก
ไก่
ฮะ
ไก่
ไม่ใช่
ใช่นะ
ตัวอะไร
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
มันคือตัวอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตาสองข้างได้ไงอะนกยูง
ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยตอบถูกนกกระจอกเทศ
อืม อะไรวะ
นกกระจอกเทศไง
นกกระจอกเทศเฮ้ยเดี๋ยวนกกระจอกเทศคอยาวนะเฮ้ย นกกระจอกเทศสายพันธุ์อะไรวะเนี่ย
เรากระจอกเทศไม่มีคออ่ะ
เอามันเบี้ยวอ่ะว่ายังไงไม่เบี้ยว
มะม่วงแน่ๆเลย
อ่ะอาหารนะครับ
อาหาร เชอรี่
โอเคผมรู้ละโอ้โคตรง่ายเลยว่ะ
เชอรี่ เอ้าพี่ผิดเหรอ
รอเรือกันลัน
เหรอ
รอเรือกันลันครับพี่บอส
อะไร อ๋อ
เชอเชอพี่เชอรอเรือกันลันโอ้ว่า
แหม
เบะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ รถแน่ๆเลย
ไม่น่าใช่
ว่า รถก็ไม่ใช่แล้วแหละพี่
ถุงชา
อะไรอ่ะ
เอ้า
อ่ะเราใบ้ให้คำหน้ากัน
โคมไฟเหรอเนี่ย จริงเหรอ <laughs>
ผมวาดไม่ถูกโคมไฟอะผมรู้จักแต่โคมกะละมังบ้านผมอะ
เอาโครมโครมเหรอ
แล้วโคมอะไร
โคมไฟโต๊ะ ผมไม่เคยเห็น
อ้าว
เอ้าก็พิมพ์ทันนะวะ
มันหน้าตาเป็นไงวะ
เดี๋ยวนะโคมไฟโต๊ะเป็นแบบนี้เหรอ
ผมวาดไม่ถูกไง
มันเป็นกลมๆไหม
ทำไมไม่พูดว่าแบบโคมไฟตั้งโต๊ะโคมไฟโต๊ะงง
งง
คือ
กะ กะละมังไงกะละมังกับโต๊ะ
อะไรอะ
โอ้
ก็เทพอะครับ
เครื่องมือ
ตอบถูกแล้วอะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกระโตก
นานนี้
มันคือกระโตก แสดงว่าเธอวาดเฮ้ยน่าเกลียดมากเลยอะ
กระจกกระจกเป็นเครื่องมืออะ กระจกเป็นเครื่องมืออะทุกคน ทำไมเกมมันใบ้อย่าง
เครื่องมือ
กระจกเครื่อง
งี้วะ
เครื่องมือไว้ส่อง
มือใช้ไง
ส่องเรือ
อ๋อ ไปเล่นแล้ว
ไม่รู้เดา เดา
ตาคุณแล้ว
เฮ้ย มันคืออะไร
ผลิตภัณฑ์
ไส้กรอก ไส้กรอกที่แสนตรัก
ไส้กรอกเป็นผลิตภัณฑ์เหรอพี่
อะไรวะ
หวี
อ๋อ
โอ้
ปลายหวี
easy อะครับมัน easy จริงๆเลย
น่าจะเขียนแบบหออีแล้วก็วอก่อนนะไม่ใช่
วาดยังไงอะ
เออ พี่บอสตัดท่อนนี้ออกเชื่อผม
<laughs>
ผมว่าท่านผู้ชมของพี่บอสนี่คงจะแบบ
อะไรวะ
อ๋อผมรู้ละกำแพงเมืองจีน
ใช่ เออ
เกรท เกรทแปลว่ากำแพงยิ่งใหญ่อะประมาณนั้นอะมันเป็นคำเรียกของภาษาอื่น แสดงว่ามันไม่มีภาษาไทยถ้ามันขึ้นภาษาอังกฤษ
อาวุธ
อะไรวะ UFO ใช่ใช่ UFO รถถัง
รถถัง ใช่ปะ
<laughs>
อ๋อใช่
ผมว่าง่ายแล้วนะ โคตรง่ายอ่ะเนี้ยว่าโคตรง่ายอ่ะถึงมันจะน่าเกลียดขนาดนั้น
โอเค
ก็ยังดูออกอยู่
ถึงมันจะ ถึงมันจะเออเนาะไม่เหมือนพี่บอสเนาะ
เออไม่เหมือนของบอสอะ
อะไร
ดูดิขวาน
ก็กระจกเอากระจกจะวาดยังไงล่ะกระจกจะวาดยังไงล่ะ
ขวานพี่เองดิ
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ